สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการสุขกายสบายใจกลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับรายการสุขกายสบายใจทางสถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz MCU TV และอีกหลายสื่อที่เรานำไปเผยแพร่นะครับท่านผู้ชมครับร่างกายของเรานี่ที่เราเรียกว่ากายนคร นะครับเป็นบ่อกเกิดแห่งความ เป็นบ่อกเกิดแห่งความรุ่งเรืองก็ได้เป็นบ่อกเกิดแห่งความเสียอกเสียใจก็ได้ ถ้าเราไม่ดูแลมันเลยนะเป็นบ่อกเกิดแห่งความเสียใจโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเราเมื่อก่อนเราสุขภาพดีแต่ถ้าเราดูแลมันดีๆนี่เราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อนี่เป็นผลที่เราดูแลสุขภาพนะครับวันนี้เราจะคุย เรื่องหนึ่งนะครับผู้ชมครับเรื่องภัยมืดของชีวิตนั่นก็คือความซึมเศร้า นะครับหรือความโศกนะครับคำว่าโศกนี่แปลว่าแห้งครับเมื่อไหร่เราจิตใจเราแห้งเนี่ยเราเป็นผู้เศร้าโศก เพราะฉะนั้นอย่าให้ใจแห้งอย่าให้ใจมันมืดบอดนะครับอย่าให้ใจที่มันสับสนอลหม่านให้ใจโล่งๆใจสบายๆนะครับใช้ธรรมะในการครองชีวิต รายการสุขกายสบายใจวิทยากรที่ทรงคุณค่าของเราคือหมอขวัญครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็ เราทำรายการนี้มานะคุณหมอครับ พอไปออกวิทยุคนก็สนใจมากเลยครับเพราะว่า ผมออกรายการวิทยุตอนเมื่อคืนตอนกลางคืน นะครับตอนกลางคืนนี่ทำให้คนที่นอนดึกนะครับไม่น่าเชื่อว่าคนนอนดึกทุกวันนี้นะครับผู้สูงวัยนี่นอนดึกมากเลย บางทีตีหนึ่งตีสองก็ยังทำอะไร ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำเดินนั่นเดินนี่เพราะฉะนั้นรายการเหล่านี้ทำให้ผู้สูงวัยได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็รายการสุขกายสบายใจแล้วก็เสริมธรรมะไปด้วยนะครับอย่างคุณหมอได้ทำนะครับวันนี้เราคุยเรื่องซึมเศร้านะครับเพราะว่าเราคุยเรื่อง คำพูดอยู่4คำ ไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้า แล้วก็ทานข้าวลำวันนี้เราพูดเรื่องของ ภัยมืดของชีวิตของซึมเศร้าคุณหมอครับ
เรื่องของซึมเศร้าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ จะมีผล ต่อผู้สูงอายุ นะคะผู้สูงอายุเราเนี่ยถ้าสมมุติว่า มีในเรื่องของปัญหาการล้มการลืมเนาะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของภาวะซึมเศร้า
ครับ
เนาะมันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุท่านแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยนะคะมี ชีวิตที่แห้งเหี่ยวแล้วก็อาจจะเป็นผู้ป่วยเนาะ
ครับ
บางคนอาจจะไม่เป็นผู้ป่วยทางกายนะแต่เป็นผู้ป่วยทางใจนะคะก็มีเยอะแยะ
อันนี้น่ากลัวนะผู้ป่วยทางใจนี่น่ากลัว
ค่ะ มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพเราก็จะเน้นทั้ง ด้านร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจเนาะ
อืมครับ
ค่ะสองตอนที่ผ่านมาก็คือทำยังไงไม่ให้ผู้สูงอายุล้ม
ครับ
นะคะทำยังไงไม่ให้มีการลืมนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เราก็จะเข้าสู่ประเด็นในเรื่องของทำยังไงไม่ซึมเศร้า
ครับ
นะคะเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี้ย คนเป็นโรคซึมเศร้ากันค่อนข้างจะเยอะนะคะอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็ก
แล้วเด็กก็เศร้าเยอะนะซึมเศร้าเยอะนะ
หรือวัยรุ่น ค่ะเด็กวัยเด็กส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ โรงเรียนเนาะค่ะไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าไปโรงเรียนแล้วอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของเพื่อนหรือว่าเรื่องของ
ครับ เพื่อนล้อ
ค่ะ เพื่อนล้อหรือว่าเรียนไม่ทันเขา
ครับ
นะคะอาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนการสอบนะคะก็ส่งความผลในเรื่องของความกดดันให้กับเด็ก
ครับ ครับ
นะคะ ก็เกิดภาวะซึมเศร้าได้
ครับครับ
ค่ะในวัยรุ่นก็เหมือนกันก็จะมี ปัญหาเกี่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตา
อืม
ความสวย
ครับ
หรือว่า เรื่องของการแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เนาะเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนมีฝูงเยอะเนาะค่ะก็จะ
ครับ ตั้งแต่งตัวแข่งกัน
ใช่แข่งกันแล้วก็
ว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้น
จะต้องหาเนาะหาซื้อหาให้ได้สิ่งของที่ตัวเองต้องการเงี้ยค่ะบางทีครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะที่
ครับ ครับ
จะสนับสนุนเด็กได้ตามใจอย่างเงี้ยค่ะก็จะส่งผลต่อเด็กได้
ครับ
นะคะแล้วก็แม้กระทั่งผู้ใหญ่เนาะบางทีก็ดาราเนาะอาจารย์ก็จะเห็น
ครับ
เราฟังข่าวแต่ละวันเนี่ยก็จะ มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัวตายตามมาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
วิธีการฆ่าตัวตายก็แปลกๆเนาะหลายอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ ภาวะซึมเศร้า
ครับ
ค่ะก็เป็นปัญหา
เป็นปัญหาที่สำคัญอยู่ในขณะนี้
ที่สำคัญ ใช่ค่ะ
ผมถึงบอกว่าเป็นภัยมืดของชีวิต
ค่ะ
ที่เจอกันทุกคนตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่
ค่ะจริงๆแล้วความปัญหาในเรื่องของความเครียดเนี่ยมันจะนำมาซึ่งปัญหาเรื่องของซึมเศร้า
อืมครับครับ
ตอนหลัง ค่ะมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นจาก ปัญหาความเครียดก่อน
ครับ
นะคะจริงๆแล้วความเครียดเนี่ยมันก็จะมี ทั้งผลดีแล้วก็ผลที่ไม่ดี
อืม
นะคะ
ผลดียังไงครับ
ถ้าสมมติว่าเรามีภาวะเครียด ที่ไม่เยอะมาก
ครับ
เป็นภาวะเครียดเล็กๆน้อยๆมันก็จะเป็นสิ่งกระตุ้น
อืม
ให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะแก้ไขปัญหา
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันมากมันหนักเกินมันก็จะส่งผล ต่อร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็ส่งผลต่อ
ครับ
<coughs> ในเรื่องของภาวะซึมเศร้าการฆ่าตัวตายที่จะตามมา
ครับ
ค่ะซึ่งความเครียดเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ปัญหามันต่างกัน
ครับ
เนาะปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นนะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนาะ
ครับ
ค่ะความเครียดของแต่ละคนเนี่ยก็จะสาเหตุก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะบางคนก็อาจจะเกิดจาก รายได้
ครับ
ไม่พอเพียง
ครับ
นะคะไม่พอใช้ในครอบครัวเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือกระทั่งวัยผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะผู้สูงอายุบางท่านนี่ก็ยังต้องทำมาหา เลี้ยงครอบครัวอยู่ถึงแม้จะอายุ60กว่า70บางคน80ก็ยังต้องหาเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่
ครับ อืม ครับ
น่าสงสารน่าเห็นใจนะคะ ค่ะแล้วก็ เมื่อรายได้ไม่เพียงพอก็ จะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินตามมาใช่ไหมคะพอเกิดหนี้สิน
อืม ครับ
เล็กๆน้อยๆมันก็สามารถที่จะผ่อนใช้เขาได้
แต่
แต่
ถ้าเยอะ
ถ้าเยอะมันก็ บางทีเนี่ยคือแบบไม่รู้จะ เอาจากตรงไหนไปให้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
มันก็เป็นปัญหา
ครับ
ที่เจอกันเยอะนะคะโดยเฉพาะในช่วง ที่มันมีปัญหาโควิดเข้ามาซ้ำเติม
ครับ
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนาะเศรษฐกิจอะไรต่างๆมันก็ ลุกลามนะคะ รายได้ขาดแคลนเนาะในประชาชนทั่วๆไป
ตอนนี้น้ำมันแพงอีก
ตอนนี้เกิดสงครามต่างประเทศเนาะ
ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องของน้ำมันแพงนะคะ แล้วก็พอน้ำมันแพงปุ๊บของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นราคาตามไปด้วย
ครับ
สมัยก่อนนี่เราเคยใช้ น้ำมันพืชเนาะ
ครับ
ในครัวเรือนเนี่ยขวดหนึ่งก็ประมาณ 40-50 บาทใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ตอนนี้ขึ้นไป60กว่า70กว่าแล้วเนี่ย
อืมครับครับ
ค่ะน้ำมันเชื้อเพลิงก็เหมือนกันอย่างเงี้ย50กว่าบาทแล้วอะเนาะ
ครับ
แล้ว ก็ ทำให้รายได้เราลดลงคือจริงๆรายได้เท่าเดิมแต่เราซื้อของได้น้อยลง
ครับ ไปเติมน้ำมันถังหนึ่งก็ตอนนี้ก็2,000กว่าบาท
เขาเรียกว่า 2,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเดือนหนึ่งสามถังก็เกือบเกือบหมื่นยังไม่ไหว
ใช่ค่ะยิ่งคนที่ต้องเดินทางไปทำงาน
ครับ ครับ
ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อก่อนเราคิดว่าเออเราไปคลายเครียดกันไหมขับรถเล่นๆตอนนี้ไม่
ใช่ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มี
ตอนนี้คิดหนัก
เล่นได้เล่นไม่ได้แล้วนะคะอาจารย์
เลยเลย
จะไปไหนแต่ละทีเราต้องคำนวณว่า
คำนวณ
<laughs> ใช้น้ำมันเท่าไหร่
บอกว่าเราขับรถเล่นๆไหม ตอนนี้ไม่มีละ
ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์
อารมณ์สุนทรีที่จะคิดขับรถเล่นๆชมนกชมไม้
ช่วย ชมนกชมไม้ร้องเพลงไปด้วย
ไม่มีละหายไปหายเข้ากลีบเมฆ
ค่ะ
ก็กลายเป็นความเครียดนะครับ
ค่ะใช่ก็เป็นความเครียดเนาะบางคนพอในเรื่องของหนี้สินตามมาบางทีก็มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวอีก
อืมครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ปัญหา สารพัดเนาะซึ่งแต่ละปัญหาเนี่ยมันก็จะสร้างความเครียด
ครับ
ให้แต่ละคนแต่ละครอบครัว
ครับ
นะคะแล้วก็จะส่งผล เนาะเมื่อถ้ามันมีปัญหา ความเครียดน้อยๆมันก็ไม่ค่อยเป็นไร
ครับ
นะคะมันก็จะกระตุ้นให้เราแบบมีความกระตือรือร้น นะคะในการที่จะแก้ไขปัญหา นะคะแล้วพอแก้ไขปัญหาเสร็จมันก็ผ่านไปเนาะมันก็สบายใจแต่ในคนที่ปัญหามันเยอะนะคะมันหนักมากอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพลัดพราก
อืม
การสูญเสียใช่ไหมคะคนรักของรักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
มันก็หนักเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เกิด
ครับ
แก้ปัญหาไม่ตก
ครับ
นะคะเมื่อแก้ไม่ได้ สิ่งที่ จะเป็นการตอบสนองให้ตัวเองก็คือถอยออกมา <coughs> นะคะไม่อยากจะรับรู้
ครับ
เรื่องราวอะไรละไม่อยากจะเจอผู้คนละอะไรเริ่มเข้าสู่เรื่องของภาวะซึมเศร้าตามมาแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เก็บตัวละ
ใช่เริ่มเก็บตัวเมื่อเก็บตัวก็เศร้าละ
ครับ ครับ
เนาะ พอซึมเศร้านานๆเข้าแก้ปัญหาไม่ได้ไม่มีที่พึ่งด้วย
ครับ
ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
ครับ
ไม่รู้จะเอาเรื่องเหล่านี้ไปพูดให้ใครฟังอย่างเงี้ย
ครับ
บางคนพออยากจะพูด ก็กลัวคนอื่นเขาจะเอาไปนินทาอย่างเงี้ยค่ะคือขาดเพื่อนเนาะขาดคนให้คำปรึกษา
ครับ อืม
ผลสุดท้ายก็จะถอย
ฟังวิทยุมหาจุฬาดีกว่า
ฟังวิทยุมหาจุฬาเนาะค่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้ผ่อนคลายใช่ไหมคะ
จะคลายเครียด หรือว่าเครียดมากขึ้น
<laughs> เอ๊ะฟัง เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วจะเครียดมากขึ้นหรือเปล่า
ผ
<laughs> เนาะมันก็
มคุยกับคนฟังที่เขาโทรศัพท์มา ในรายการนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
แม่ง่อม แม่ง่อมนั่นก็คือเศร้าแล้วนะ
ค่ะอาจจะรู้สึกว้าเหว
ครับ ว้าเหว
ค่ะ
บางที
มันก็จะเป็นเรื่องของ
ยาย ง่อมป้อง่อม
เศร้าน้อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ยิ่งง่อมที่วันอาทิตย์ไม่มีรายการที่จัดบอกโอ้แม่ง่อมวันอาทิตย์
ก็เลยต้องโทรหา <laughs> ผู้จัดใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นผมว่าเราดูแลความรู้สึกเนาะความเศร้านี่มันเป็นความรู้สึกนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม มันความรู้สึกบางที
มันเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกค่ะ
มันเป็นอารมณ์ แล้วมันความรู้สึกแล้วมันไม่มีใครบังคับมันอยู่ในใจเรา
ค่ะ
นะครับความเศร้าก็อยู่ในใจเรา
บางทีเนี่ยมันเหมือนกับ มีอะไรให้เยอะแยะมากมาย
ครับ
ดูแล้วมันน่าจะมีความสุขมันน่าจะสบายใจแต่มันไม่ใช่เนาะเพราะว่ามันอาจจะมีปมอะไรอยู่ในใจ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันแก้ไม่ตกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดความเศร้า ถึงแม้จะ ได้พบหรือพูดคุยกับใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ถูกแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ถูกแก้
ครับ ครับทีนี้พอสาเหตุก็คือมาจากความเครียดนะครับสะสมมา
ค่ะ สะสมนานๆ
เรื่องหนี้สิน
ค่ะ
เรื่องชีวิตครอบครัวเรื่องชีวิตสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
มันก็ประเดประดังเข้ามาชีวิตของเรายิ่งตอนนี้นะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ
นะครับความเศร้าและทีนี้เราจะแก้กันยังไงล่ะเนี่ยเรื่องความเศร้า
ค่ะอย่างอื่นคือเราจะต้องสังเกตตัวเองก่อน
ครับ
ค่ะอาจารย์ว่าเรามี ภาวะเหล่านี้ไหม
ครับ
คือเมื่อเรารู้ตัวเองแล้วว่าปัญหาเรามีเยอะแยะนะ เนาะลองประเมินตัวเองดูก่อนว่าเรามีอาการพวกนี้ไหมคือหนึ่งในเรื่องของการนอน
ครับ อืม
ถ้าคนที่มีภาวะเครียดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะนอนไม่หลับใช่ไหมคะ
อืมครับ
นอนไม่หลับกระวนกระวาย นะคะ ไม่มีสมาธิ
ครับ
ใช่ไหมคะขาดสมาธิเวลาจะทำอะไรเนี่ยบางทีคือ ทำอยู่แต่ว่าใจไปที่อื่น
ครับ
แล้วทำให้ ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้หรืออาจจะมีในเรื่องของ
ครับ
ปัญหาที่จะตามมาคืออุบัติเหตุจากการทำงานเข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็ส่งผลเสียอีก
ครับ ครับ
เนาะเรื่องของ กระวนกระวายใจ
อืม
คือเหมือนที่อาจารย์บอกอะคือมันเหมือนมีปมอะไรอยู่ในใจอะ
ครับครับ
เนาะมันกระวนกระวายคือมันรู้สึกไม่โล่งไม่ปลอดโปร่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
เบื่อ
ครับ
เริ่มเบื่อละ เริ่มเซ็งละ ไอ้โน่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีเนาะ
ครับ
คนโน้นก็เป็นแบบนั้นคนนั้นก็เป็นแบบนี้คือทำไมเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
เนาะเริ่มเบื่อเริ่มเซ็ง และผลสุดท้ายก็คือเศร้า
ครับ
นะคะแล้วมันก็จะมี สิ่งที่จะตามมาอีกคือเรื่องของความเจ็บป่วย
อืม
ค่ะ คนที่
ซ้ำเติมทีนี้ซ้ำเติมเลย
เครียดคนที่มีปัญหาในเรื่องของ ภาวะซึมเศร้าเข้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บป่วยบ่อย
ครับ
บางทีก็จำเป็นต้องไปหาหมอบ่อยๆ
ครับ
เป็นหวัด เนาะเป็นหวัดมั่ง เป็น เริมมั่ง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ปวดท้อง
ครับ
ปวดหัว
ครับ
บางทีหาสาเหตุไม่เจอนะคะอาจารย์
อืมครับ
ปวดหัว จริงๆเรื่องเครียดกับเรื่องปวดหัวนี่มันเป็นสิ่งที่แบบ แยกกันไม่ค่อยนั่นเลยนะคะ
มาเป็นคู่เลย
มันมาพร้อมกันค่ะ
มาเป็นเซตเลยนะ
ค่ะคือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเครียด เราจะเห็นว่าใบหน้าเราจะไม่ยิ้มใช่ไหมคะอาจารย์คนเครียดมีไหมคะที่ยิ้ม
ครับ ไม่มีหายากหายาก
ถึงยิ้มก็ยิ้มไม่ค่อย
แห้ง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 
เป็นไม่เป็นธรรมชาติเนาะมันจะยิ้มแบบสยะสยะเนาะ
ครับ ครับ
กล้ามเนื้อเนี่ยเราจะตึงหมดไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าศีรษะกล้ามเนื้อต่างๆทั่วร่างกายมันจะเกร็งเพราะฉะนั้นก็จะปวดหัว
ครับ
ปวดหัวปวดเมื่อยตามตัว ปวดกล้ามเนื้อ
ครับ
นะคะเหงื่อออกใจสั่น
ครับ
พอมีอาการเหล่านี้ก็คิดว่าตัวเองป่วย
ครับ
พอคิดว่าตัวเองป่วยก็ไปหาหมอ
ครับ
หมอก็ตรวจตั้งแต่หัวเนาะไป <laughs> steth เนาะ stethoscope ของหมอใช่ไหมคะตรวจฟังหัวใจมันก็ปกติเนาะก็คือ
อ๋อ
ดูทั่วๆไปมันก็ปกติอย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ที่ใจเนอะ
มันอยู่ที่ใจเนาะเพราะฉะนั้นก็คือให้ยามาเดี๋ยวก็กลับไปใหม่อีกละคือมันไม่หาย
อืม ครับ ครับ
พอหายจากปวดท้องเดี๋ยวก็หายจากปวดหัวเดี๋ยวก็มาปวดท้องอีก
ครับ
เพราะว่ามันส่งผลตอนในเรื่องของระบบย่อยอาหารใช่ไหมคะอาจารย์เนาะทำให้ระบบให้น้ำย่อยเนี่ยมันออกมาผิดปกติ
อืมครับ
คนที่เครียดเนี่ยบางทีคือ มันจะทำให้กรดในกระเพาะอาหารของเราเนี่ย
กระเพาะทะลุ
ถูกหลั่ง ค่ะถูกหลั่งออกมาเยอะ มันก็จะทำให้เราหิวบ่อย
อืม
พอหิวบ่อยเอาน้ำหนักทานข้าวเยอะน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกละ
อืมครับ
เอาเครียดอีกละน้ำหนักขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ ความเครียดส่งผลต่อร่างกายของเรา
ครับ
เนาะเมื่อส่งผลต่อร่างกายเอาจิตใจก็ตามมาอีกละอย่างเงี้ยคือ
ครับ
เรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความผิดปกติทางจิตใจเนาะบางทีอาจจะนานเข้านานเข้าอาจจะได้ยินเสียง
ครับ
เนาะได้ยินเสียงผิดปกติเนาะนอนไม่หลับก็คือได้ยินเสียงผิดปกติอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
และผลสุดท้ายก็คือทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า
อืมครับ
เนาะ แยกตัวเองนะคะพอซึมเศร้าแล้วยังไม่ได้รับคำปรึกษา
ครับ
ยังไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดในเรื่องของ การฆ่าตัวตาย
อืมมีเยอะนะมีเยอะมากนะ
ตามมา ค่ะใช่
ครับ
เยอะมากในสมัยนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องรู้จักดูแลตัวเอง
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่า ก่อนที่เราจะรู้ตัวเนี่ยบางทีคือถ้าเรารู้แค่ว่าเราเริ่มมีความเครียดแล้วนะนอนไม่หลับแล้วนะ
ครับ
ก็อยากจะให้ลองประเมินตัวเองดูค่ะอาจารย์มันจะมี
ครับ มีแบบประเมิน
แบบประเมินแบบง่ายๆ 5ข้อเนาะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ทางการแพทย์ทาง สาธารณสุขของเราเนี่ยก็จะมีการออกไปประเมินคนไข้นะคะ
ครับ
ในส่วนใหญ่ที่เราจะประเมินก็คือผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
อืม
นะคะผู้สูงอายุ
ครับ
ที่ติดบ้านติดเตียง
อืม
แล้วก็ผู้ดูแล
ครับ
นะคะผู้ดูแลนี่ก็ค่อนข้างจะเครียด
ครับ
นะคะ รวมทั้งคนที่มีปัญหาที่เข้ามาปรึกษาเรา เราก็จะมีแบบประเมินให้นะคะลองประเมินตัวเองดูก็ได้ค่ะมันจะมีอยู่5ข้อเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
เป็นแบบประเมินความเครียดเขาเรียกว่า ST5 เนาะ
ครับ
ST5 นี่ก็คือสเตรส5ข้อ
อืมครับ
นะคะก็จะมีข้อที่1ก็คือ มีปัญหาการนอน
อืม
นะคะ ดูว่าตัวเองอ่ะลองทบทวนดูว่าตัวเองอ่ะ นอนไม่ค่อยหลับ หรือว่านอน มากเกินไป
อืม
บางคนนี่คือนอนไม่ค่อยหลับแต่บางคนก็อาจจะแบบนอนแล้วก็นอนมากจนไม่ลุกออกมาที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่น
มากก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ดี
ค่ะก็คือมันมากผิดปกติ
ครับ
เนาะอันนี้ก็ให้ประเมินตัวเองดูนะคะเขาก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่
ครับ
ตั้งแต่0 1 2 3ถ้า 0นี่ก็คือน้อยมากหรือไม่มีเลย
ครับครับ ครับ
สมมติข้อที่1เนี่ยนะคะมีปัญหาการนอนนอนมากหรือว่านอนไม่หลับหรือว่านอนมาก
ครับ ครับครับ
ถ้า0นี่ก็คือแทบไม่มีเลย
ครับ
หรือน้อยมาก ถ้า1ก็คือเป็นบางครั้ง นะคะถ้า2ก็บ่อยครั้งถ้า 3ก็เป็นประจำเลย
ครับ ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะนอนไม่หลับทุกคืนเงี้ยก็ถือว่าเป็นประจำแต่ถ้าสมมุติว่าโอ้นานๆครั้งหนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งอาจจะสักครั้งหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็ให้1 แต่ถ้าอาทิตย์หนึ่งเป็นสัก
ครับ
2-3 วันเนี่ยก็ให้2
ครับ
แต่ถ้าเป็นทุกวันเลยหมอเนี่ยก็ให้3อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือปัญหาการนอนนะคะลองประเมินตัวเองดูก็ได้ค่ะท่านผู้ฟังที่อยู่ที่บ้าน
ครับ ครับว่าเอ๊ะทำไมเรานอนนอนยากเหลือเกิน
ค่ะนอนไม่หลับหรือนอนมากอันนี้ที่อาจารย์บอกว่าจัด เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ จัดรายการช่วงกลางคืนสำหรับผู้ที่นอนไม่หลับเนาะ
ช่วงกลางคืน ครับ
ถ้านอนไม่หลับแล้วก็เป็นบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ ความเครียดอย่างอื่นด้วยก็ลองประเมินดูก็ได้ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของมีสมาธิน้อยลงนะคะ
อืม
ถ้า ไม่ค่อยเป็นเลยก็คือปกติของเราแบบเนี้ยเนาะทำอะไรก็สามารถทำได้อย่างเงี้ยก็คือ 0ถ้าแบบ
อืมครับ
เป็นบ้างเนาะก็เป็น1ถ้าเป็นบ่อยๆก็2ถ้าแบบตลอดเวลาหรือว่า ทุกครั้งก็เป็น3 อย่างเงี้ยค่ะเรื่องของสมาธิเนาะ
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็ข้อ3ก็คือเรื่องของความหงุดหงิด
โอ้นี่
กระวนกระวายใจว้าวุ่นใจมันอยู่ในอกมันอยู่ในใจอะ
อืม
เนาะ ถ้ามันไม่มีอะไรเลยก็0ถ้าเป็นนานๆครั้งก็1ถ้าบ่อยครั้งก็ 2
อ๋อ ถ้าสามนี่เยอะ
ถ้า3คือตลอด
ตลอดโอ้
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือข้อ3เนาะข้อ 4รู้สึกเบื่อ
ครับ โอ้เบื่อ
รู้สึกเซ็ง เนาะ เบื่อมากเลยเซ็งมากเลยอย่างเงี้ยคือเจอหน้าก็เบื่อเจอหน้าก็เซ็งอันนี้คือ 3 ละเนาะ
ครับ ครับ อันนี้ถือว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะทั้งเบื่อทั้งเซ็งเนี่ย อันตรายพระเจ้าบอกอันตรายมากครับ
อันตรายใช่ไหมคะค่ะ เนาะแต่ถ้าแบบนานๆครั้งมันก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
เบื่อมากเลยอย่างเงี้ยคือบางทีอาจจะเจอปัญหาที่ทำงานแต่ถ้าออกจากที่ทำงานมาแล้วมันก็จบอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับ ครับใกล้เนาะ
ค่ะใกล้มันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันใกล้ ครับ อันนี้เบื่อแล้วข้อห้า
ข้อ5ข้อ4 นะคะเรื่องเบื่อเรื่องเซ็ง
ข้อสี่
ข้อ5นี่ ไม่อยากพบปะผู้คน
โอ้อัน
ปกติเราไม่มีใช่ไหมคะอาจารย์ไม่อยากพบปะผู้คนเนี่ย
นี้หนัก อันนี้หนักเลยนะ ครับ
ปกติเราย่อมอยากจะพบปะผู้คน
ครับ
พูดคุยโน่นนี่นั่นเนาะอย่างเช่นคนรู้จักหรือว่าเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ถ้าบางคนนี่คือแบบเขาไม่เอาใครเลยคือไม่อยากพบไม่อยากเจอใครเลย
ครับ ครับ ครับ
อยากอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นตลอดเวลานี่อันตรายละคือ3เนาะ
ครับ
แต่ถ้าแบบ ไม่มีนะคะไม่เคยเป็นเลยหรือว่าเป็นน้อยมากก็ 0ถ้าเป็นบางครั้ง
ครับ ของผมนี่เป็นศูนย์หมดนะ
ของอาจารย์เป็น0เนาะแสดงว่าดีมากเนาะค่ะอันนี้เราก็มาถ้าสมมติว่าเราประเมิน5ข้อแต่ละคนลองประเมินตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่
ครับ โอ
ถ้า 0ถึง4นี่ความเครียดน้อย
้ ครับ
ถ้า4ถึง5ถึง7นี่ก็มีความเครียดปานกลาง
ครับ
ถ้า8ถึง9นี่เครียดมากถ้า10ถึง15นี่คือมากที่สุด
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าท่านได้คะแนนตั้งแต่7ขึ้นไปขอให้บอกเจ้าหน้าที่โทรมาที่ รายการสุขกายสบายใจก็ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรา
เราจะ
มีการประเมินต่อให้
ว่าสักวันหนึ่งเราจะไปเยี่ยมไข้
ค่ะเนาะไปเยี่ยมแล้วก็
ครับ
เราจะมีการประเมินต่อค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็อาจจะต้องได้พบแพทย์
ครับ ครับครับ
นะคะเพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแลเนาะ
ครับครับ
แรกๆเขาก็จะเป็นกระบวนการดูแลด้านจิตใจก่อน
นี่เราต้องไปชุมชนสวนดอกไปเยี่ยม
ค่ะเริ่มให้เขาทำกิจกรรม
ครับครับ
เนาะลองประเมินดูก่อนว่าเขาทำได้ไหมถ้าเขาทำได้เขาแก้ปัญหาได้ มันก็จะเริ่มจบเนาะมันก็จะดีขึ้น
ครับ ผมว่า โรคซึมเศร้าเนี่ยต้องอีกสักตอนหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน
จริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องยาวค่ะอาจารย์แต่ถ้าเราเอามาคุยกันแบบสั้นๆเนาะ
เรื่องยาว นั้น
มันก็ได้คร่าวๆ
เรายกยอดไปคราวหน้าดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ทุกคนก็สบายใจแต่ว่าอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้คุณหมอไปคุยเรื่องซึมเศร้าอีกสักตอนหนึ่งนะครับตอนนี้คน
ค่ะ
ก็รอดูว่าแล้วกินข้าวลำจะทำยังไง
<laughs> กินไปเรื่อยๆก่อนค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะแนะนำเรื่องกินข้าวลำแต่ไม่จำเป็นต้องใส่ชูรสเยอะๆนะคะอาจารย์
กินข้าวลำ นะ เพราะฉะนั้นผมว่าน่าสนใจนั้นเราจะคุยเรื่องซึมเศร้าอีกสักตอนหนึ่งนะครับไม่ต้องไปไวนะครับเราก็ดูแล
ค่อยพูดค่อยคุยกันไปเนาะอาจารย์คือคุยกันอย่างสบายใจเนาะค่ะ
ก็ครับ สบายใจนะครับวันหนึ่งเราอาจจะ พาคุณหมอไปเยี่ยมชุมชนนั้นชุมชนนี้เราจะประกาศวิทยุว่าวันใครอยากจะให้เราไปเยี่ยมเราก็จะไปเยี่ยมนะครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ
<laughs> ได้ค่ะอาจารย์ไปเยี่ยมเยือนกันนะคะค่ะ
ถ้าอย่าง นั้นไม่ต้องมาแล้วเลี้ยง
<laughs>
ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับที่
ค่ะ
นำเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบ4ข้อ ไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้าทานข้าวลำ ทานข้าวแซ่บเนี่ยเนาะนะครับก็ยังวนอยู่เนี่ยท่านผู้ชมครับก็ร่างกายชีวิตของเราก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมครับดูแลสุขภาพกันนะครับ ก็รายการ สุขกายสบายใจจะนำเรื่องราวที่ดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับขอนำรายการสุขกายสบายใจจากท่านผู้ชมไปก่อนผมกิรินทร์คงธรรมสวัสดีครับ